สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ คลิปนี้ผมจะมาลงแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของ คุณหญิง อันนี้เลขเด็ดของคุณหญิงครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนวิ่งหนึ่งครับ มีหนึ่งหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง มีสองตัวเลขมีหกหนึ่ง หกห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกห้าหกศูนย์ ห้าศูนย์ เม็ดเดียวคุณหญิงให้นะครับ คือหกหนึ่งนะครับ อ่าชุดสามตัวนี้จะให้มีหนึ่งหกหนึ่ง
มันคือคำยาก
ห้าหกหนึ่ง อันนี้ก็ตามไปลุ้นกันนะครับว่าเลขคุณหญิงงวดนี้ท่านจะให้เข้าสองตัวหรือสามตัวนะครับ เม็ดเดียวนะครับหกหนึ่งนะครับงวดนี้ โอเคนะครับ ชอบก็ตามนะครับ ครับมาดูอีก เลขหนึ่งนะครับ อันนี้เลขเด็ดของเจนุกบารมีมหาเฮงนะครับ เจนุกก็แม่นเหมือนกันนะครับ เลขเจนุกนะครับ อ่ามาดูงวดนี้อ่าน่าจะเด่นศูนย์นะครับ มีเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์แปด ชุดสองตัวมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์ห้านะครับอ่า อันนี้ เอฟ ซี ของเจนุกมหาเฮงนะครับ ดูไว้เลยนะครับอ่าแล้วเจนุกนี้จะมีเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ คือ เลขสายด่วนนะครับ ตัวนั้นจะเข้าบ่อยนะครับของเจนุกเนาะ อ่าก็รอติดตามนะครับ เลขสายด่วนของเจนุกมหาเฮงนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะเอา มาลงให้ เอฟ ซี ได้ ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราไปดูอีก อ่าเลขหนึ่งครับของอาจารย์ท่านอื่นนะครับ อ่ะอันนี้ของ ของ แอด มาจาก TikTok นะครับอ่าน้องเขาให้มางวดที่ผ่านมานี่ สองเจ็ดสองนะครับอ่าไม่รู้ว่าเข้าจริงหรือเข้าปลอมนะครับอันนี้น้องท่านให้มา งวดที่ผ่านมาเขาบอกว่าให้สองเจ็ดสองตรงๆนะครับอ่ะมาดูงวดต่อไปนะครับงวดวันที่สิบหกนะ งวดวันที่สิบหกเดือนหกนี่ครับอ่ามีเลขอะไรบ้าง ข้างล่างนะครับ ห้าสี่เก้าอ่าสี่เก้ารู้สึกว่าจะดังนะครับสี่เก้าห้าเก้านะครับงวดนี้ อย่าลืมนะครับ อ่าแอดลงมาให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าเผื่อว่ามีเลขในใจก็ดูได้นะครับว่าเลขนี้ตรงกับที่เลขเขาชอบไหมอ่ะของน้องเขาให้มางวดก่อนสองเจ็ดสองงวดต่อไปงวดวันที่สิบหกนะครับ น้องเขาให้มาห้าสี่เก้านะครับอ่า ตามลุ้นกันนะครับ อ่ะไปดูอีก เลขหนึ่งครับอันนี้ของโอเคลอตเตอรี่นะครับอ่าสิบเลขดังขายดีของโอโอเคลอตเตอรี่นะฮะอ่ามีเลขอะไรบ้าง โอเคลอตเตอรี่มีเลขขายดี หนึ่งสามแปดเก้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเออ ศูนย์สี่ศูนย์ห้ารู้ไหมเลขใครครับเลขของเจ๊นุกมหาเฮงเนาะ อ่ะศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับ สี่ห้าเจ็ดสาม ห้าเก้าห้าเก้านี้ไม่ต้องพูดถึงครับขายดีตลอดปีตลอดชาติเนาะอ่ะ ยังไงห้าเก้าจะออกไหมวันนี้ก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ อ่ะห้าเก้าแปดสามสองแปดหนึ่งหกอ่าหนึ่งหกนี้รู้สึกว่าจะเป็นเลขของ เลขของใครครับ หนึ่งสามกับหนึ่งหกเลขของ ของใครครับ ของเจ้าวายุนะครับอ่าหนึ่งหกหนึ่งสี่ หนึ่งห้าโอเคนะครับ อ่าถ้าชอบก็ตามนี้นะครับอันนี้แอดลงมาให้ดูว่าสิบเลขดังขายดีมีเลขอะไรบ้าง อ่าก็หนึ่งหกน่าจะเป็นเลขของนั่นแหละครับ ของเจ้าวายุครับศูนย์สี่ศูนย์ห้านี้เป็นของเจนุกมหาเฮงเนาะ อ่าไปดูอีก อาจารย์หนึ่ง อ่าอันนี้เลขมหาลากนะครับท่านให้มา น่าจะเป็นเลขวิ่งล่างนะครับทุกคน เลขวิ่งล่างนะครับอ่า อ่ะดูเลยแต่ละงวดนี้มันก็เข้าข้างล่างไหม อ่า เข้าทุกงวดนะรู้สึกว่าจะเข้าทุกงวด รอดูนะฮะงวดต่อไปนี่จะแม่นจริงไหม อ่า งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เด่นศูนย์กับห้าข้างล่างเนาะออกศูนย์เก้านะครับ มาดูงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ
สี่
เด่นสามกับแปดนะครับอ่าทุกคนว่ามันจะออกเลขอะไรครับเด่นสามกับแปด อ่าสำหรับแอดนี้คิดว่าเลขแปดมานะครับข้างล่างนะ สี่แปดห้าแปด อะไรประมาณนี้แปดเจ็ดแปดสี่แปดหกนี่แหละนะโอเคนะครับ
เป็นแต่แค่ แค่แต่แค่
ตามนี้ ชอบก็ดูตามนี้นะครับอ่าไปดูอีกท่านหนึ่งอันนี้ ของ เรียงเบอร์ เรียงเบอร์ เจ็ดเซียน อ่ามาดูครับ เรียงเบอร์เจ็ดเซียน ดูยังไงครับอ่ามาดู ข้างบน เด่นศูนย์กับสาม อ่าเด่นศูนย์กับสามมี ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามเนาะแล้วก็ชุดสามตัวมี ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสามศูนย์นะครับอ่า มาดูครับข้างล่างครับ เด่นหนึ่งกับสามนะข้างล่างครับ อ่าเด่นหนึ่งกับสามมี สี่หนึ่งแปดหนึ่งอ่าสี่หนึ่งแปดหนึ่ง สามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับทุกคนดูให้ดีๆนะครับ ข้างบนนี้เด่นศูนย์กับสามข้างล่างเด่นหนึ่งกับสามนะครับอ่ามันจะมีเลขสามล่างสามบนนะครับงวดนี้อ่ะถ้าชอบก็จัดไปนะครับตามนี้ครับเอแอดก็ลงมาให้เพื่อเป็นแนวทางครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเผื่อว่า เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่มีเลขในใจก็ดูได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลเลขทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับ ที่แอดนำมาลง ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้นะครับ ผมก็จะลงให้ทุกงวดทุกเลขทุกสำนักนะครับ